นิยายเรื่อง หัวใจใฝ่รัก เราจะต้องพูดกันนะ ไม่อย่างนั้นก็คงไม่รู้เรื่องกันอยู่อย่างนี้ ฉันไม่มีอะไรจะต้องพูดกับคุณอีก แต่ผมมี พิมพ์ต้องฟังผมบ้างสิ เราจะทำอย่างนี้ไม่ได้ ในเมื่อเรายังรักกันอยู่ นั่นคืออดีตค่ะ ไม่ใช่ปัจจุบัน ปัจจุบันนี้ความรักที่คุณอ้าง มันไม่เหลืออีกแล้วในใจฉัน พิมพ์ดาวมองหน้าคนพูดด้วยสายตาย้อแกมยันอย่างเห็นได้ชัด หากอีกฝ่ายนั้นกลับมองสบตาด้วยสายตาวิงวอน อย่าพูดอย่างนั้นสิพิมพ์ ผมยังรักคุณนะ คุณก็น่าจะรู้ดี ค่ะ ก่อนหน้านั้นอาจจะรู้ แต่เดี๋ยวนี้ฉันชักไม่แน่ใจแล้วล่ะค่ะ ว่าที่ฉันรู้ฉันคิดมาตลอดนั่น มันเป็นอย่างที่ฉันคิดหรือเปล่า โธ่พิมพ์ อย่าทำอย่างนี้กับผมเลยนะ น้ำเสียงว้าวอนทำให้หญิงสาวจำต้องหันหน้าไปทางอื่น ที่ไม่มีเจ้าของดวงหน้าคม แววตาเข้มเศร้ายืนอยู่ ฉันไม่เคยทำอะไรคุณเลยนะคะ คุณแทนไทย ฉันเป็นเพียงผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้น แล้วฉันจะไปมีปัญญาทำอะไรคุณได้ อีกอย่างฉันก็ไม่ได้วิเศษไปกว่าผู้หญิงคนนั้นของคุณหรอกค่ะ ที่สำคัญเขายังรักคุณนะคะ ดูท่าว่าจะรักคุณมากกว่าใครๆด้วย แต่ผมรักพิมพ์นะ ชายหนุ่มย้ำประโยคเดิมที่เขาคิดว่ามันน่าจะทำให้พิมพ์ดาวยกโทษให้เขาได้ รวมทั้งยอมรับฟังถึงเหตุผลที่เขากำลังอธิบาย ผมรักคุณพิมพ์ดาวไม่ได้รัก คำพูดชะงักงัน อย่าพูดดีกว่าค่ะ เพราะพูดไปก็เท่านั้น ถ้าคุณไม่รักเธอแล้วทำไมจะต้อง พิมพ์ดาวเองก็ถึงกับพูดไม่ออก หล่อนเองก็เจ็บปวดไม่น้อยไปกว่าเขาหรอก และอาจจะมากกว่าด้วยซ้ำ เพราะพิมพ์ดาวนั้นคือผู้ที่ได้รับการสูญเสียในสิ่งที่เคยเป็นของตนนั้นเต็มๆ ขอให้เราจบกันเพียงเท่านี้เถอะนะคะ ดวงตางามราวกับตากวาง มาบัดนี้แห้งผาก ไร้น้ำหล่อเลี้ยง ปากบางได้รูปเมมเข้าหากัน แต่ผมรักคุณนะพิมพ์ ได้โปรดอย่าทำอย่างนี้กับผม แทนไทยรู้ได้ถึงความปวดร้าวที่วิ่งพล่านไปหมด เมื่อร่างสูงละหงลุกขึ้น พร้อมที่จะออกเดินไปจากห้องนั้นทันทีที่จบคำพูด พิมพ์ดาว ผมรักคุณนะ ผมรักคุณ พิมพ์ดาวเองก็เกือบจะก้าวเท้าไม่ออก ใบหน้างามหวาน หันมองแทนไทยอีกครั้ง ราวกับเป็นครั้งสุดท้าย เสมือนว่าการอำลาครั้งนี้จะเป็นการลาชั่วนิรันดร์ พิมพ์ดาวกลืนน้ำลายลงคอ หลังจากจบการเล่าชีวิตรักที่ผ่านมาลง หญิงสาวเงยหน้ามองชายหนุ่มที่นั่งอยู่ตรงหน้า พร้อมกับที่เขาก็ครางเสียงออกมาด้วยน้ำเสียงน่าเวทนายิ่งนัก โธ่เอ้ย พิมพ์น้องพี่ พี่สงสารเธอจริงๆนะ มือได้รูป นิ้วเรียวยาว ปลายเล็บเจียนมนของเขา ลูบไล้เส้นผมยาวสลวยของนางสาวไปมา อย่างนี้ใช่ไหมพิมพ์ถึงไม่อยากอยู่กรุงเทพอีกแล้ว เพลิงมองน้องสาวด้วยสายตาพินิจที่บวกความเห็นใจพิมพ์ดาวยิ้มเศร้าตอบแผ่วเบา พี่เพลิงเข้าใจถูกแล้วล่ะค่ะเพราะอย่างนี้พิมพ์ถึงมาหาพี่เพลิงที่นี่เผื่อว่าโรงพยาบาลในจังหวัดนี้เขาอาจจะรับพิมพ์เข้าทำงานบ้าง พี่เพลิงช่วยพิมพ์นะคะ พี่ก็อยากจะช่วยนะแต่แม้ยี่พิมพ์ไอ้โรงพยาบาลเพื่อนพี่มันดันรับหมอหมาเอ้ยหมอรักษาหมาด้วยสิไม่ใช่รักษาคนไม่อย่างนั้นก็แจ๋วเลย เพลิงพยายามทำเสียงให้เริงรื่นพูดติดตลกเผื่อว่าจะเห็นรอยยิ้มขบขันของผู้เป็นน้องบ้างหากที่เขาได้เห็นก็เพียงรอยยิ้มเศร้าๆเท่านั้น ไม่เอาน่ายี่พิมพ์ผู้ชายใช่ว่าจะมีแค่เจ้าคนนั้นเสียเมื่อไหร่กันไม่เคยได้ยินดอกหรือที่โบราณว่าไว้ว่าแผ่นดินใช่ว่าจะเท่าใบพุทราหากไม่ตายวันข้างหน้าคงจะหาใหม่ได้นะ ไม่เคยได้ยินค่ะ เพลิงเกาหัวแกลกแต่ก็เริ่มที่จะพอใจขึ้นมานิดๆที่น้องสาวรู้จักการพูดเล่นหัวไม่เอาแต่นั่งหน้าเศร้าราวกับคนไร้ชีวิตจิตใจเช่นเมื่อครู่ พิมพ์ต้องเชื่อพี่นะเขาเริ่มสั่งสอนอบรมน้องสาวต่อ พิมพ์ต้องเข้มแข็งเข้าไว้อย่าให้ใครมาเห็นว่าเราอ่อนแอผู้ชายแค่คนเดียวในเมื่อเขาเห็นคนอื่นดีกว่าทั้งที่เราก็คิดว่าเราทำดีที่สุดอย่างนี้หากเขายังคิดจะไปเป็นอื่นก็ต้องปล่อยให้มันเป็นไปอย่าเอาแต่อาลัยอาวรณ์ และก็ยอมแพ้แก่โชคชะตาคนที่จะแย่ก็คงเป็นเราเท่านั้นแหละ เพลิงปลอบน้องสาวเท่าที่พอจะทำได้ ค่ะพิมพ์จะพยายามเพลิงตบไหล่น้องสาวเบาๆก่อนลุกขึ้น พี่จะเข้าไร่จะไปกับพี่ไหม พิมพ์ดาวเกือบจะบอกไปว่าหล่อนอยากอยู่คนเดียวมากกว่าแต่แล้วก็กลับเปลี่ยนใจพร้อมคิดว่าหล่อนเองหนีอดีตรักหนหลังมาหาพี่ชายที่ทำไร่อยู่อีกจังหวัดซึ่งไกลจากกรุงเทพนับร้อยกิโลแล้วทำไมจะต้องมานั่งคิดถึงสิ่งที่เธอได้ทิ้งมาแล้วอีก พี่ชายของหล่อนพูดถูกที่ว่าในเมื่อทำอย่างดีที่สุดแล้วแต่ผู้ชายคนนั้นยังไม่เห็นคุณค่าในตัวหล่อนก็ถือเสียว่าเขากับหล่อนทำบุญต่อกันมาเพียงแค่นี้ละกัน ก็ดีเหมือนกันค่ะหญิงสาวลุกขึ้นยืนบ้าง ไม่อยากไปก็ไม่ต้องไปนะ พิมพ์อยากไปค่ะอยากรู้ว่างานของพี่เพลิงเป็นยังไงไม่แน่นะคะบางทีพิมพ์อาจจะยอมเป็นคนงานในไร่พี่เพลิงเสียเลย เพลิงผุดยิ้มพอใจขึ้นในดวงตาคมคล้ายน้องสาวดีมากน้องพี่ถึงเวลาแล้วที่พิมพ์จะปฏิวัติตัวเองเป็นพิมพ์ดาวคนใหม่ พิมพ์ดาวส่งยิ้มให้พี่ชายพร้อมที่เพลิงก็ยกมือข้างหนึ่งขึ้นโอบไหล่หล่อนเอาไว้ด้วยกิริยารักใคร่ไม่เคยเปลี่ยน ว่าแต่เราจะไปยังไงกันคะจะเอารถไปหรือว่าหญิงสาวนึกไปถึงม้าพันธุ์ดีหลายสิบตัวที่เพลิงซื้อมาเลี้ยงรวมทั้งลูกม้าที่ได้รับการผสมพันธุ์เองอีกหลายตัว เอาม้าไปได้ไหมพิมพ์ขี่ได้นี่ ค่ะ พอได้ แต่ขอทับทิมก็แล้วกันนะคะ คอยเชื่องหน่อย หล่อนหมายถึงม้าเพศเมียที่เพลิงได้มาจากลำปากเมื่อหลายปีก่อน เพลิงพาน้องสาวเดินไปตามสนามหญ้าไปทางด้านหลังตัวบ้านที่อยู่ห่างออกไป เขาใช้เวลาสั่งลูกน้องที่เป็นคนงานในไร่ ให้จูงม้ามาสองตัวเพียงระยะเวลาไม่กี่นาทีเท่านั้น สองพี่น้องพาม้างามต่างสีเหยาะย่างไปในไร่กว้างอย่างไม่เร่งรีบ นั่นกระท่อมนี่คะ พิมพ์ดาวชักบังเหียนให้ม้าหยุดเดิน ชี้มือไปยังกระท่อมหลังเล็กที่อยู่ห่างออกไป ของพี่เองแหละ พี่ปลูกเอาไว้สำหรับหลบเวลาฝนตก เหรอคะ ดีจัง พิมพ์จะได้มานอนเล่นบ้างเวลาเบื่อเบื่อบ้านใหญ่ ขณะนั้นเอง รถออฟโรดคันหนึ่งก็วิ่งตัดไร่มายังสองพี่น้อง ที่ยังนั่งอยู่บนหลังม้า คนขับเป็นสาวสวยที่ขนาดว่าพิมพ์ดาวเองยังอดที่จะมองด้วยสายตาชื่นชมไม่ได้ ยิ่งเห็นกิริยาคล่องแคล่วกระโดดลงจากรถโดยมาสาวมั่น มายืนมองสองพี่น้องด้วยใบหน้าแจ่มใส สวัสดีค่ะคุณเพลิง เสียงทักแจ่มใส สวัสดีครับ ไปไหนมาครับคุณตา เข้าไปในเมืองมาค่ะ ตอบชายหนุ่มแต่ดวงตาคมวาว มองไปทางสาวหน้าใสอย่างสงสัยใคร่รู้ น้องสาวผมเองครับ ยายพิมพ์ ยินดีที่ได้รู้จักค่ะคุณพิมพ์ เช่นกันค่ะ พิมพ์ดาวทำน้ำเสียงแจ่มใส และอดคิดไม่ได้ว่า เห็นทีสาวโสภานามเพราะคนนี้จะไม่เพียงแค่เป็นคนรู้จักกันธรรมดาธรรมดากับพี่ชายเสียแล้ว ยายพิมพ์เพิ่งลาออกจากงานพยาบาลที่โรงพยาบาลในกรุง ก็เลยมาอยู่ที่นี่ชั่วคราวครับ ก็ดีสิคะ ตาจะได้มีเพื่อนคุยบ้าง เชิญเลยครับ คุณตาอยากมาเมื่อไหร่ก็มาได้เลย อย่าได้เกรงใจผม ทำไมถึงได้ลาออกจากงานที่กรุงเทพเสียละคะ อยากออกมาหาอากาศบริสุทธิ์ที่ต่างจังหวัดบ้างนะคะ อีกอย่างว่าจะลองมาช่วยงานพี่เพลิงดูสักตั้งก็น่าจะดีเหมือนกัน ถึงแม้ว่าพิมพ์จะรักษาเป็นแต่คนก็เถอะ พิมพ์ดาวตอบเสร็จก็เลี่ยงไปยืนข้างๆทับทิม ราวกับว่าไม่อยากสนใจใครอีก ข้างฝ่ายภูสิตานั้น พอมีโอกาสก็ขยับเข้าไปกระซิบ พูดกับเพลิงทันที สวยจังนะคะ น้องสาวคุณเพลิง แต่ผมว่ายีพิมพ์น่ะ ต่อให้สวยยังไงก็สู้คุณตาไม่ได้หรอกครับ พูดไม่พูดเปล่า ยังทำตาเจ้าชู้ใส่ ในดวงตาสวยข่มคู่นั้นด้วย ทำให้หญิงสาวค้อนขวับ ไม่มีอะไรจะพูดแล้วหรือไงคะ ถึงได้มาชมตาอย่างนี้ เพลิงถอนใจออกมาเฮือกใหญ่ ไม่อยากคิดว่าภูสีตาจะซื่อขนาดว่า ไม่รู้ว่าเขาสนใจหล่อน หรือว่าผู้หญิงจะต้องมีจริตอย่างนี้ทุกคน เพื่อให้ผู้ชายหลงไหลมากยิ่งขึ้น เออ คุณตาครับ ผมฝากไปบอกนายธันวามันหน่อยนะครับว่าให้มาหาผมที่ไร่ด้วย งั้นตากลับก่อนแล้วกันนะคะ จะได้ไปบอกพี่ธันวาให้คุณเพลิงค่ะ ตาไปก่อนนะคะ พี่ชายคุณพิมพ์ไล่ตาแล้ว โธ่คุณตาครับไม่ใช่อย่างนั้น ภูสิตาไม่ฟังเสียงกระโดดขึ้นรถอย่างคล่องแคล่วก่อนจะออกรถปรือแถมหักพวงมาลัยเลี้ยวขวับเฉียดเพลิงที่ยืนอยู่ให้หวาดเสียวเล่นพิมดาวขันพี่ชายพี่เพลิงรู้จักคุณตามานานหรือยังคะ ก็พอสมควรคุณตาเองเป็นน้องสาวของเพื่อนพี่ คุณตาเธอดูน่ารักดีนะคะหรือว่าพี่เพลิงคิดยังไง พี่น่ะไม่ว่าอะไรหรอกคนจะว่าคงเป็นคุณตาเธอโน่น พี่เพลิงหมายความว่าเปล่าไม่มีความหมายอะไรทั้งนั้น พี่เพลิงชอบเธอหรือว่าเฉยๆล่ะคะ ไม่รู้สิ ชายหนุ่มตอบตามความจริง หมายความว่ายังไงคะไอ้คำว่าไม่รู้สิของพี่เนี่ยคุณตาเธอดูน่ารักดีออก น่ารักพี่ไม่เถียง แล้วยังเก่งอีกด้วยคนอย่างคุณตาน่ะต้องได้ผู้ชายเก่งกว่าคอยคุมและถ้าผู้ชายคนนั้นไม่เก่งจริงเห็นทีจะเอาเธออยู่ยาก หมายความว่าพี่เพลิงไม่กล้า น้ำเสียงของพิมพ์ดาวท้าทายพี่ชายนิดๆเพลิงหัวเราะเก้อๆไม่ใช่ไม่กล้า งั้นก็ลงมือจีบเธอเลยสิคะพิมพ์ดาวยุส่ง มันไม่ง่ายอย่างที่แกคิดนะสิยายพิมพ์เอ้ยคุณตาน่ะม้าพยศดีๆนี่เอง พิมพ์ดาวเผลอหัวเราะเสียงใสขันพี่ชาย เออพิมพ์พี่ว่าจะไปทางโน้นหน่อยไม่รู้พวกคนงานซ่อมรั้วที่พังเสร็จหรือยังรอพี่อยู่นี่นะจะพาทับทิมไปเดินเล่นใกล้ๆแถวนี้ก็ได้แต่อย่าไปไกลล่ะ ค่ะพี่เพลิงอย่าทำราวกับว่าพิมพ์เป็นเด็กเล็กๆไปหน่อยเลย พิมพ์ดาวชักบังเหียนทับทิมแยกไปอีกทางเพื่อหนีพี่ชายให้พ้นๆ แสงแดดร้อนจ้าขึ้นทุกทีพิมพ์ดาวเพิ่งนึกขึ้นได้ว่าพี่ชายสั่งให้กลับมารอที่เดิมซึ่งอยู่ไม่ห่างจากกระท่อมมากนักจึงพาทับทิมกลับมาทางเดิม พิมพ์ดาวกระตุ้นม้าให้วิ่งเร็วขึ้นแต่แล้วพอจะพ้นแนวเชิงเขาที่ลาดลงด้านล่างทับทิมก็ร้องเสียงแหลมยกขาหน้าขึ้นสูงทำให้คนที่นั่งบนหลังมันไม่ทันระวังตัวถึงกับหล่นแอกลงมาไม่เป็นท่า ร่างของพิมพ์ดาวกลิ้งย้อนกลับไปทางเดิมพร้อมกับที่หล่อนพยุงตัวขึ้นนั่งได้ เงาทะมึนก็โผล่สวนขึ้นมาทางที่พิมพ์ดาวและทับทิมกำลังจะลงไป ม้าสีดำสนิทกับบุรุษรูปร่างสูงใหญ่บนหลังม้า นี่เองต้นเหตุที่ทำให้ม้าของหล่อนตกใจจนสะบัดหล่อนตกลงจากหลังของทับทิม ร่างสูงใหญ่เลื่อนตัวลงมาจากหลังม้าเดินตรงมาที่พิมพ์ดาวซึ่งยังนั่งจุกลุกไปไหนไม่ได้ เป็นยังไงบ้างคุณเขายื่นมือให้พิมพ์ดาวจับเพื่อที่จะช่วยเหนี่ยวตัวหล่อนให้ยืนขึ้นพร้อมถามด้วยน้ำเสียงที่ฟังดูห้วนๆ พิมพ์ดาวชุนกึกดูสิเขาทำให้ม้าหล่อนตกใจจนมันสลัดหล่อนตกจากหลังกระดูกกระเดี่ยวจะหักหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่เขายังมาทำเสียงตำหนิหล่อนอีก เจ็บนะสิถามได้ ลุกได้หรือเปล่าน่ะ อีกฝ่ายถามเมื่อพิมพ์ดาวไม่ยอมจับมือที่ยื่นให้ หากแต่นั่งหน้าหงิกอยู่กับพื้น คำถามของเขาทำให้พิมพ์ดาวขยับตัว หากแต่แล้วหล่อนก็ต้องซีดปากเบาๆ เมื่อรู้สึกเจ็บที่ข้อเท้า ที่พยายามใช้ยันกับพื้น เพื่อพยุงตัวเองให้ยืนขึ้น ก่อนจะนั่งแผลลงไปอีก เจ็บที่ไหน เสียงห้าวค่อนข้างห้วนถามมาอีก ข้อเท้า หล่อนเองก็ตอบกลับด้วยน้ำเสียงเดียวกัน อีกฝ่ายทำเสียงจึกจักในลำคอ คล้ายกับเห็นว่าพิมพ์ดาวเป็นตัวถ่วงทำให้เขาเสียเวลา ร่างสูงนั่งคุกเข่าลงกับพื้น ก่อนเอื้อมมือออกไปข้างหน้า หมายจะจับข้อเท้าด้านที่คิดว่าเป็นข้างที่เจ็บ แต่พิมพ์ดาวชักเท้าหนี จะช่วยดูให้ ไม่ต้อง พูดห้วนจัด พร้อมปลายตาขุ่นเขียวมองหน้าเขา ริมฝีปากงามอย่างบุรุษคล้ายจะยิ้ม แต่ใบหน้าขมเข้มที่อยู่ไม่ไกลจากหน้าหล่อนยังเฉย ไม่ต้องการให้ช่วยแน่นะ บอกแล้วว่าไม่ต้อง ก็ต้องหมายความตามนั้น คุณจะไปไหนก็ไป ไม่ต้องมายุ่งกับฉัน ชายหนุ่มยักไหล่ลุกขึ้น ตามใจนะ แล้วอย่าได้เที่ยวป่าวประกาศแล้วว่า คนที่นี่แล้งน้ำใจ ไปเลย ไปให้ไกล พิมพ์ดาวกลืนคำว่าไปตายที่ไหนก็ไปลงคอ เพราะออกจะเห็นว่าเป็นคำที่ไม่สุภาพเอามากๆ ครับ ผมจะไปเดี๋ยวนี้ หญิงสาวพยายามพยุงร่างของตัวเองให้ลุกขึ้นยืนให้ได้ แต่ทุกครั้งที่ขยับข้อเท้าข้างซ้ายนั้น ก็รู้สึกเจ็บแปลบทุกครั้ง ทับทิมขยับเท้ากุกกัก คล้ายกับจะเตือนให้หล่อน พามันเข้าร่ม หรือไม่ก็ออกจากที่นั่นเสียที คงเริ่มรำคาญที่ต้องมายืนกลางแดดจ้า พิมพ์ดาวพยายามขยับเท้า แต่ก็ต้องร้องโอย พร้อมกันนั้น หล่อนก็นึกสาปแช่งบุรุษที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้หล่อนเจ็บ แล้วก็จากไปง่ายๆ ขอให้ตกม้าทีเถอะเจ้าประคุณ พิมพ์ดาวแวบเสียงร้องมาแต่ไกล เสียงม้าดังมาจากเนินเขาสูงลิบๆไกลออกไป ทับทิมหูชันตั้งตรงก่อนขยับเท้ากุกกัก ไม่กี่อึดใจก็กระโจนไปยังทิศทางที่มาของเสียง ทับทิมอย่าไป กลับมานะ ทับทิม แม่หมาที่เคยแสนรู้และเชื่อฟังมนุษย์ ไม่ได้ฟังเสียงเรียกร้อง พิมพ์ดาวทั้งร้อนทั้งเจ็บข้อเท้า และยังคอแห้งเป็นผง หล่อนหมดอาลัยตายอยาก เพราะไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ พี่ชายจะตามเจอ มีเสียงฝีเท้าม้าวิ่งกุกกุกเข้าใกล้มาทุกที ทำให้ค่อยยิ้มออก แต่ก็รู้ว่าฟ้าช่างไม่ปราณีหล่อนเอาเสียเลย เพราะม้าที่วิ่งมานั้นก็คือม้าสีดำ และคนที่อยู่บนหลังม้าก็ พิมพ์ดาวสะบัดหน้าไปทางอื่น